สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Odin Valhalla Rising ครับผม นี่นะครับอยู่กับสัตว์ตัวใหม่นะครับโจโคโบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมวันนี้คลิปเกี่ยวกับอะไร Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับอ่าโอเคครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพาไป craft ของนะครับเดี๋ยวตีมอนรอกันนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีไป เกมนี้ภาพสวยจริงนะครับ แล้วก็โหระบบค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ผมไม่ได้อวยนะ ผมว่าสนุกกว่าไนโคนะ ตอนแรกนึกว่าจะเหมือนกันแต่ว่าคือตั้งแต่การเล่นบอสอะไรอย่างเงี้ย คือบอสมันมี mechanic อะมันมันมีให้วิ่งหลบมันมีให้อะไรแล้วมันก็ยากกว่านะครับ มันมันได้เล่นอะมันไม่ใช่วิ่งหนีวิ่งยิงวิ่งยิงโง่ๆอะนะเออก็แบบมีต้องหลบต้องกินยาต้องอะไรเงี้ยนะเออโอเคอะเดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้เราจะพาไป craft ของนะครับ เนื่องจากเนี่ยระบบเนี้ยของไนโคก็ไม่มีนะ คือเป็นระบบแบบเก็บของวัตถุดิบอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราจะ craft เนี่ยอ่าอย่างผมเนี่ยผมใช้ธนูนี้อยู่นะครับ ธนูเนี้ยเป็นธนูเขียวแบบ top ของธนูเขียวเนาะคือจะเป็น Attack สิบเจ็ด นะครับ Attack Speed หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้แม่นยำหนึ่งนะครับ ถ้าบวกหกเนี่ยก็จะได้โบนัสแม่นยำเพิ่มอีกนะครับ อ่ะตัวเนี้ยนะครับจะ craft นะครับ มันจะใช้ไม้ ยี่สิบ แล้วก็ใช้ไอ้ Glintstone นะครับ อีก ยี่สิบ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ Glintstone เนี่ยนะครับ มันได้จากการย่อยนะครับ ก็คือเอาอุปกรณ์ไปย่อยนะครับ เหมือนเอาเสื้อผ้าเอาอะไรที่เราไม่ได้ใช้ drop drop มาจากมอนอ่ะก็ไปย่อยนะครับ หรือไม่ก็ทำ quest town quest นะครับ หรือลงดันหรือ kill monster นะครับ ก็จะ drop มาเป็นเม็ดๆเลย อ่า นี่ผมจะตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราจะย่อยของนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็ย่อยได้ใช่ไหมย่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ย่อยมานะครับ นี่นะครับจะได้อันนี้ได้อันนี้สี่นะครับ greenstone แล้วก็เดี๋ยวมีผมได้ agate ด้วยนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดย่อยทั้งหมดเมื่อกี้นะครับอ่าเมื่อกี้เป็นเข็มขัดนะเราไม่ย่อยเข็มขัดแล้วกันอ่าย่อยไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันต่ออ่ะแล้วไม้หาได้จากไหนนะครับ เมื่อกี้มันจะใช้ไม้ด้วยใช่ไหมไม้นะครับ ก็คลิกที่อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ มี merchant town merchant เนี่ย มันจะจำกัดซื้อได้วันละสิบชิ้นนะครับ แล้วก็มี gathering ก็คือไปตัดต้นไม้นะครับ เออ มันเหมือนแบบ life skill เนาะ แล้วก็มี town quest ก็คือ quest ประจำเมืองนะครับ ที่เราทำได้วันละหกครั้งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเอ่อ spiritual rift นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นดันที่เอ่อ drop วัตถุดิบเนาะ อ่ะ ซึ่งเรายังลงไม่ได้นะครับ อ่ะ ไอ้ง่ายสุดเลยก็คือ ก็คือเก็บนะครับ เดินเก็บเนี่ยแป๊บเดียวครบยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมตีตัวนี้ให้ตายก่อนแล้วกัน โบะบะโบะบะ อ่ะ ปุ๊บ นี่นะครับ มาตัดต้นไม้อย่างนี้นะครับ นี่ โอ้ย เดี๋ยว ยังตีกันไม่ ยังไม่จบ ลืมปิด auto ไว้ อ่ะ ตีไป ตี serpent ไป งูมันห้าว ซึ่งนะครับ เนี่ย เราจะมาเก็บอย่างนี้ได้นะครับ เห็นไหม ตัดนะครับ ตัดเข้าไป โบ๊ะ โบ๊ะ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ได้ไม้มาหนึ่งนะครับ มันก็จะมีทั้งไม้ ทั้งมีขุดแร่เอาหินนะครับ แล้วก็มีอ่ะเนี่ยเก็บตัวเมล็ดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เอาไป craft เสื้อผ้าได้นะครับ เนี่ยเห็นปะนะครับ flax weed เนี่ยนะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับ นี่นะครับ ได้มาหนึ่งอัน ตรงนี้ก็เอาไป craft ตัวเสื้อผ้าได้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา อ่า นี่นะครับ เต็มพื้นเลยเห็นไหม อันนี้ขุดแร่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเปิด auto ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้นะครับ นี่นะครับ ตีอยู่เจอแร่เห็นไหม ก็ขุดแร่ได้นะครับ แต่ว่าฆ่ามอนให้ตายก่อนดีกว่านะ เราจะได้ไม่โดนมอนตี อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาขุดของทำอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาก็ craft ได้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดแรกๆเนี่ยเราบวกห้าหรือว่าเราบวกหกเนี่ยมันจะได้โบนัสแม่นยำไง อ่ะ ส่วนหินตัวนี้นะครับ อันนี้หินมานานะครับ มันก็จะได้จากฆ่ามอนนะครับ แล้วก็ทำ quest เมือง แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นลงดันเหมือนกัน อ่ะ เราก็รู้สึกว่าตัวนี้มันจะแบบ drop จากมอนด้วยนะครับ แล้วก็กดไปดูได้ว่ามัน drop ตรงไหน อ่ะ ซึ่งตัวไออย่างตัวธนูคันนี้นะครับ มันได้ฟื้นฟูมานาสองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมยอมเสีย Attack เนี่ย มาใช้อันเนี้ย Attack มันหายไปสามเนาะ แล้วมันก็ตีช้าลงแม่นน้อยลงอะไรเงี้ย เราก็จะได้มานาสอง จะทำให้แบบการใช้ skill เรามันพอนะ เพราะตอนนี้มานาไม่พอนะครับ หรือว่าเราจะไป craft อย่างอื่นก็ได้นะครับ เออ อ่าเนี่ยประดงประดับ craft ได้หมดนะครับ อ่าอย่างทีนี้ เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะประดับผมใส่อะไรอยู่นะครับ ประดับนี่เราใส่เรายังไม่มีสร้อยใส่เรายังต่างหูยังไม่มีใส่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเราอยาก craft ต้องทำยังไงเราก็ไปที่ accessory นะครับ ไปที่ต่างหู นี่ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ใช้ agate สองเม็ดนะครับ ไม้ห้าครับได้เลย ได้ defense หนึ่งนะครับ ก็มันผมว่ามันธรรมดานะ อันนี้ก็ defense สองนะครับ ตัวต้มหูก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ craft ไม่ยาก ใช้ agate หาได้จากไหนนะครับ ก็อันนี้ agate ได้จากย่อยเหมือนกันนะครับ ก็คือต้องย่อยพวกเครื่องประดับอะนะ ถึงจะเอามา craft ได้นะครับ แล้วก็ตีมอนทำ quest เมืองนะครับ อ่า quest เมืองคือตรงไหนนะ quest เมืองตรงนี้นะครับ ทา quest เราจะทำได้วันละหก quest แล้วก็รีได้นะครับ แต่ว่าของตรงเนี้ย มันสุ่มนะครับ เออ มันจะเขียนว่า possible reward ใช่ไหมก็คือความเป็นไปได้ที่เราจะได้เนี่ย เราก็คือสุ่มของในนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ refresh เปลี่ยน quest ได้ถ้ามันไม่ถูกใจนะ แล้วก็มันทำได้น้อยนะครับทำได้แค่หก quest เองนะครับ ก็ตัวละครนี้น่าจะแบบเติบโตค่อนข้างยากนะ น่าจะต้องใช้เวลาเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าอย่างผ้าคลุมนะครับ เมื่อกี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่มีนะครับ ผ้าคลุมมันก็จะมีเนี่ยเพิ่มตีไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะผม crit damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อ่าแล้วก็อันนี้ max เอช พี Magic Defense แล้วก็อันนี้พวกตีใกล้นะ ก็จะมีเหมือนแบ่งสายไปแล้วเนาะ เราก็ต้อง craft อันนี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะ craft ได้เนี่ย มันก็ต้องไปลงดันนะ เพื่อเอาตัววัตถุดิบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าสองผืนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคือการเก็บนะครับ gathering นะครับ ก็ไปเก็บไอเม็ดเม็ดอะนะครับ มันจะเป็น flax weed นะครับ ส่วนอันนี้ก็ย่อยวัตถุดิบนะ เพราะฉะนั้นของเนี่ยเราห้ามแบบเอาไปฝากหมดนะครับ บางทีคือเดี๋ยวเราต้องแบบเอาของมาย่อยนะ แต่แบบเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะล้นเองนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยพอนะครับ เนี่ยเราก็ย่อยไปนะครับ พอย่อยเราก็จะได้ของมาอัพนะครับ ตามนั้นเลย ซึ่งนะครับเพื่อนๆที่ขยันเนี่ยมันสามารถเอ่อเดินเก็บของนะครับ ให้ craft นะครับ ธนู craft อะไรเนี่ย อย่างธนูเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นใช้ธนู mana สองเงี้ยฟื้นฟู mana สองอ่ะ มันจะใช้ greenstone เนี่ยน้อยนะครับ ใช้แค่ห้าเนาะ แล้วมันจะใช้แบบ wood ยี่สิบไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเดินเก็บแล้ว craft แล้วก็แบบทำบวกหกได้นะครับ บวกหกมันจะบวกแล้วก็ได้ตัวโบนัสแม่นยำนะครับ แต่ว่าตีบวกเกมเนี่ยก็บอกเลยว่าค่อนข้างโหดนะ คือผมบวกไปสองชิ้นนะครับ แตกหมด แตกหมดนะ คือบวกไม่ติดเลยนะครับ บวกโคตรยากเลย อ่า แล้วก็อย่างอันนี้นะครับ มันก็มี mana re นะครับ ผมว่าก็ก็น่า craft นะ น่า craft เซต mana นะ เนี่ย อย่างอันนี้ถุงมือนะครับ ถุงมือ mana regen หนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ greenstone ห้านะครับ เดี๋ยวดูผมตอนนี้ใส่ถุงมืออะไรอยู่ อย่างตอนนี้ผมใส่ถุงมืออันนี้อยู่นะครับ มันก็ไม่ได้โบนัสอะไรไง มันไม่ได้แบบเออรี mana นะครับ มันแบบโดน damage เบาลงนะ ซึ่งตอนเนี้ยนะครับ mana ผมรีไม่ทันเห็นไหม คือถ้าผมไม่กดยาตัวเนี้ยนะครับ มันจะทำให้ mana เนี่ยรีไม่ทันเนาะ เพราะว่าผมใช้ skill เยอะเกินไปนะครับ ถ้าเราอยากจะรีทันเนี่ย เราก็มาทำเซตรีมานานะครับ มันก็มีหลายชิ้นเนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยอย่างรองเท้าเนี่ยนะครับ mana regen หนึ่งนะครับ move speed move speed เจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเสื้อผ้าเก่าเรา รองเท้าเราเป็นอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้มันจะเป็น move speed แปดนะครับ แล้วก็ all พี วี พี damage โดน damage เบาลงนะครับใน พี วี พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็มันแล้วแต่คนนะ ถ้าเกิดเรายอมเปลี่ยนสายนะครับ ไปเอาพวกรีมานานะครับ มันก็จะทำให้เราแบบใช้มานาได้พอเนาะ เพราะช่วงแรกเนี่ย มานามันไม่พอนะ เพราะว่า skill เรามันแบบเยอะมากนะครับ อันนี้ผมก็จะ craft รีมานาละกันนะครับ เสียดายที่ผ้าคลุมเนี่ยมันไม่มีรีมานานะ ซึ่งมันมีแต่ เอช พี Regen อะเนี่ยนะครับ มันไม่มีรีมานา ก็เดี๋ยว craft รองเท้าก่อนอะปึ๊บ นี่นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูนี่นะครับ รองเท้าของเรา อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ตีบวกด้วยนะครับ เกมนี้ตีบวกนี่ค่อนข้างสำคัญกันเลย อ่า นี่นะครับ เราก็จัดไปเลยคลิกเดียวบวกห้านะครับ เรียบร้อย อ่า นี่นะครับ ซึ่งรีมานาของเพื่อนเนี่ย สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ อ่า เข้าไปที่ Character Detail นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมี เอ็ม พี Regen อยู่นะครับ อ่ะ อย่างของผมตอนนี้จะเป็นหกนะครับ เป็นหกนะ นี่ขนาดผมแบบใส่รองเท้าเพิ่มนะ มันไม่พอนะ มันขาดเยอะมากๆนะครับ อ่า แล้วไปดูที่ตัว skill ของผมนะครับ เราก็ไปที่ skill book นะครับ กดที่ edit skill slot นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้เราใช้เอ่อมานาเท่าไหร่นะครับ ผมก็เนี่ยต้องเอาออกนะ จริงๆอ่ะ ของผมมันแค่หกเองไง ถ้าเราไม่ได้กินยา ไม่ได้กิน buff อะไรเลยเนี่ย มันไม่พอนะครับ มันต้องแบบเอา skill ออกเยอะเลยอ่ะ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปทำเซตรีมานากันนะครับ ผมมานาก็จะพอใช้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Odin Valhalla Rising นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเอาสาระดีๆอะไรมาฝากนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ใครที่เติมเงินก็อย่าลืม P two Win TOPUP นะผมฝากใส่โค้ด จี เอ เอ็น ดี ด้วยนะครับ เจอกันครับทุกคน